สวัสดีค่ะทุกคนสวีดัสสวัสดีนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับแนนอีกแล้วค่ะ แนนก็จะมาเปรียบเทียบค่ะ ตัวเซรั่มนะคะ สามตัวนี้ที่แนนจะเปรียบเทียบนะคะ เป็นตัว top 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 เลยค่ะ แนนก็จะมาพูดคุยนะคะว่าตัวไหนที่แนนชอบที่สุดนะคะ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างการใช้ทั้งสามตัวนี้นะคะ แนนมีความรู้สึกยังไงค่ะ มารับชมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน แล้วผลิตภัณฑ์นะคะ สามตัวที่แนนอยากจะมาเปรียบเทียบนี่เลยจ้า ก็จะเป็นตัว Estee นะคะ เป็นตัว Estee Advanced Night Repair นะคะ แล้วก็เป็นตัว Guerlain ค่ะ Watery Oil นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Clarins นะคะ Double Serum ค่ะ เริ่มจากตัว Estee Lauder นะคะ แนนได้ทำรีวิวตัว Estee Lauder ไปแล้วนะคะ Advanced Night Repair นะคะ เดี๋ยวแนนจะทำ เอ่อ ลิงก์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังตัวรีวิวตัวนี้นะคะ ก็ ไปฟังรีวิวละเอียดอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอ่อ กลิ่นนะคะ กลิ่นของตัว เอ่อ ตัว Estee Lauder เนี่ย มันจะกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับพวกแพลงก์ตอนนะนึกออกปะ คือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนพวกยีสต์อะ บอกไม่ถูกนะ แล้วน้ำเนี่ย คือตัวนี้มันจะเป็นที่บีบ เป็นหลอดบีบอย่างนี้เนาะ แล้วน้ำมันก็จะเป็นแบบน้ำตัวเซรั่มเนี่ยมันจะเป็นขาวๆ แล้วก็แบบเข้มข้นเข้มข้นนะ อืม แนนใช้ก็เกือบหมดแล้วล่ะ ถามว่าแนนชอบตัวนี้ไหม คือแรกๆอะแนนว่าแนนชอบนะ แต่พอใช้ไปสักพักนึงอะ คือแนนว่ามัน มันไม่ได้พิมพ์ซึม ซึมลงผิวได้ดีอะ เออ มันมีความรู้สึกว่ามัน มันเหมือนมันเกาะอยู่บนผิวหน้ายังไงก็ไม่รู้นะ เออ ก็ถามว่าชอบไหม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าหมดอะคงไม่ซื้อซ้ำอะ เพราะว่าตอนแรกก็เห็นว่าเฮ้ย มันดังไง เราก็อยากซื้อมาลองดู แต่แรกๆใช้อะ ใช้แบบคืนแรกสองวันแรกสามวันแรกอะไรเงี้ยมันก็โอเคไง แต่พอใช้ไปเนี่ยเกือบเกือบหมดขวดแล้วยังไม่หมดเลย ใกล้แล้วล่ะ คือมัน มันไม่ ไม่ค่อยโออ่ะ มันไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ แล้วราคาเนี่ย ตัวนี้เป็นขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบ Swedish Krona นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบ Swedish Krona สำหรับตัวนี้นะ ก็ เออ เอาเป็นว่าผิวแนนเนี่ย แนนว่า แนนไม่ค่อยปลาบปลื้มเท่าไหร่นะ ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ เพิ่งใช้ล่าสุดนะคะ Clarins นะคะ Double Serum นะจ๊ะ แนนก็ได้ทำรีวิวตัว Clarins ไปแล้วนะคะ เอ่อใครอยากที่จะฟังรีวิวส่วนผสม รายละเอียดนะคะ ก็ คลิกไปดูที่คลิปนั้นได้เนอะ ตัว Clarins นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ย สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกัน การ พกพาเนี่ย คือถ้าเทียบอันนี้มันเบา มันพกพาสะดวก ตัวนี้ยิ่งนี่ยิ่งแบบพกพาสะดวกเลยนะคะ เพราะว่ามันมันเบา แต่ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเป็นปัญหาอะไรมากนัก ถึงแม้ว่ามันจะแบบใหญ่กว่าก็เหอะ คือเรามีความมั่นใจไงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่หกเลอะเทอะ มันมีฝาปิดที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผสมกับน้ำกับน้ำมัน การซึมซาบลงผิวเนี่ยก็ซึมซาบค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ ถ้าถามสองตัวนี้นะคะ ชอบตัวไหนมากกว่ากันเนี่ย แนนชอบตัว Clarins มากกว่านะคะ เพราะแนนรู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันผิวมันมีความชุ่มชื่นมากกว่านะ แล้วก็เอ่อการซึมลงผิวหน้าเนี่ย ตัวนี้ซึมลงผิวหน้าได้ดีกว่าตัวเอ่อ Estee นะคะ Clarins นะคะ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ย ที่นี่ขายอยู่ประมาณ เก้าร้อย Swedish Krona นะคะ มาถึงเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเอ่อของ Guerlain นะคะ เป็นตัว Watery Youth Watery Oil นะคะ เป็นส่วนผสมของน้ำกับน้ำมันนะคะ เป็นเซรั่มที่ส่วนผสมของน้ำกับน้ำมัน ซึ่งแนนได้ทำรีวิวตัว Guerlain ไปแล้วด้วยนะคะ ก็ใครอยากจะฟังรีวิวตัว Guerlain นะคะ ก็ไปฟังได้นะคะ รับฟังได้นะจ๊ะ ก็ตัวนี้เนี่ยซื้อมาขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะ เพราะว่าเอออยากลองก่อน อยากลองก่อนว่ามันดีไหมนะ ตอนที่ซื้อมาราคา สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ย มันอยู่ราคาประมาณ เอ่อ ห้าร้อย something Swedish krona นะคะ ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็อยู่ราคาประมาณ หนึ่งพัน Swedish krona นะคะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่า สอง ตัวนั้นนะคะ แล้วกลิ่นเนี่ย คือเป็นกลิ่นที่แบบอโรมามาก คือแบบ เปิดมานะ มันก็จะเป็นขวดแบบบีบๆอย่างนี้เนาะ เออ แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบ เม็ดสีทองอะช่วยให้ความกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วคือสภาพเขาคือ คือมันมีความเข้มข้นแต่มันไม่หนืดอะนึกออกปะมันเป็นส่วนผสมที่แบบเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากอะมันส่วนผสมแล้วมันไม่หนืดอะแล้วพอใช้ไปนะ คือทุกคนบอกเลยว่าหน้าฟูมากตื่นมาตอนเช้าอะคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ชอบมากๆ ดูดิจะหมดแล้วอะนี่สั่งซื้อไปแล้วนะคะ คือตัวนี้นี่บอกเลยว่า ขาดไม่ได้ คือใช้แล้วติดติดมาก คือ ตื่นพอทาไปอ่ะ คือมันซึมลงผิวได้ดีมาก แล้วมันอ่อนโยน สามารถทาที่ใต้ขอบตาได้ด้วยนะคะ คือตัวนี้เนี่ย แนะนำเลยนะ ถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ย อย่างให้เปรียบเทียบนะคะ สามตัวนี้นะคะ เปรียบเทียบกัน สามตัวนี้ แนนชอบตัวไหนมากที่สุด แนนบอกเลยแนนชอบของตัว Guerlain นะคะ number one เย้ ก็จะเป็นตัว Guerlain ค่ะทุกคน สำหรับในใจแนนนะคะ ทำไมแนนชอบ Guerlain เพราะว่า เอ่อ ผลิตภัณฑ์เขามีความเข้มข้น แต่มันไม่หนืดผิวหน้า มันซึมลงผิวหน้า ผิวหน้าชุ่มชื้น ตื่นมาหน้าฟู และตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น เอ่อ เซรั่ม base ก่อนที่จะไปใช้เซรั่มตัวอื่นๆได้ด้วยนะ จริงๆอ่ะแนนใช้สองตัวนี้ควบคู่กันนะ ตอนนี้ ตอนนี้นะ เอ่อ ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ลงทับ ถ้าอยากรู้นะคะว่าความรู้สึกของการใช้สองตัวนี้นะจ๊ะ ควบคู่กันแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามฟังวิดีโอตัวใหม่ของแนนนะคะ แนนขอทดลองใช้อีกสักพักนึงก่อนนะ เออ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว number one เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมี budget แล้วก็อยากจะเลือกสักตัวหนึ่งนะคะ ก็แนะนำเลยเลือกตัวนี้คือแบบคุณต้องลองนะ ต่อมาตัวที่สองก็จะเป็นตัว Clarins นะคะ เป็นตัวที่สอง double serum นะคะสำหรับที่แนนชอบ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Estee นะคะ ที่แนนคงไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ เออ แนนคงไม่ซื้อต่อ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน มาเปรียบเทียบสามตัวให้ฟังนะคะ ก็ทั้งสามตัวนี้เนี่ยเขามีสรรพคุณที่คล้ายกันช่วยเรื่องให้ความชุ่มชื้น เก็บกักน้ำ ลดเลือน เอ่อ ริ้วรอยนะคะ แล้วก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ทั้งสามตัวเนี่ยใช้แล้วชอบอันไหนแล้วก็ เออ นะ ต้องลองค่ะ คุณต้องลองดูนะคะ แต่ตัว Guerlain เนี่ยแนะนำเลยนะคะ อยากให้ลองจริงๆ อยากให้ลองจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ลองตัวของ Guerlain แล้วนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็เขียนบอกแนนที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แนนก็แบบจะดีใจมากๆเลยค่ะว่ารีวิวของแนนเนี่ยเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็เขียนไว้ที่ใต้คำถามได้เลย ใต้คำถาม ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม